วันนี้เราจะไปปลูกข้าวโพดกันนะคะ เราก็เตรียมเสบียงค่ะ เสบียงของเรา ก็มีข้าว มีกับข้าว มีกระเป๋าเงินล้าน <laughs> มีกระเป๋าอย่างเดียวเนี่ยนะคะ ไม่มีเงินค่ะทุกคน ก็เดินทางได้ อันนี้ทางระหว่างไปไร่นะคะ ก็จะมีหมอกเต็มไปหมดเลย ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ อันนี้เรามาถึงบนภูเขาแล้วนะ หมอกเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว ก็กลัวอยู่นะ ไม่รู้ว่ากลัวอะไร แต่ว่ามันมืดไปหมดอะมองที่ไหนก็ไม่เห็น สองข้างทางก็มืดมืด ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงนะคะทุกคน หมอกก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็จะมีหมอกอย่างนี้เกือบทุกวันนะคะทุกคน ช่วงเช้าๆนะคะ พอสายๆหน่อยหมอกก็จะหายหมดนะคะ ฝนตกปล่อยๆมันทำให้ถนนลื่นมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็สวนผักอีกแล้ว กะหล่ำนะคะ กะหล่ำ อันนี้ถึงทางขึ้นไร่แล้วนะคะ จะบอกว่าลื่นสุดๆ ลำบากมาก ไม่เอารถไปก็ต้องเดินไปเหนื่อยนะคะ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก็เหนื่อยยิ่งกว่าอีก นี่เอาเจ้าแดงมาลุย ไม่ได้ใส่ล้อวิบากนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปไร่เท่าไหร่นะคะ ก็นานๆไปครั้งหนึ่ง ปลูกข้าวโพดไว้เลี้ยงไก่นะ เฮียเขาเลี้ยงไก่เยอะ ก็เลยต้องปลูกข้าวโพด ไม่งั้นซื้อเขาไม่ไหว เอายังไงไร เราก็มัวแต่ถ่ายคลิปเนาะ ไม่มีมือไปช่วยดัน <laughs> เริ่มบ่นแล้วว่าเหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว ถนนลื่นมากเลยอ่ะ ไปเรื่อยๆ ไอเราเดินก็เดินตัวเปล่านะ ส่วนกระทออันนี้ก็ คนขับมอเตอร์ไซค์ก็แบกไป ตายละ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ้าว ติดอีก จะสุดก็ไม่สุด ติดอีก ดีนะที่เอาไอ้แดงมา <coughs> ถ้าเอารถใหญ่มาคงจะได้จอดข้างล่างแล้วก็เดินกันไปนะคะทุกคน อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ แค่ข้ามตรงนี้ไปนิดเดียวก็ถึงนะคะ อ้าว ติดอีกแล้ว <laughs> เราก็ค้ำอยู่ข้างหลังนี่แหละ โอเคพ้นแล้ว ไปเลย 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 ไป อุ้ยอุ้ยตายตายตาย <laughs> มันสุดแล้วอะดูสิ ตรงนี้อีก ทรหดทรมานมาก พอเราเดินมาเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปก่อนเราเดินมาเราก็มาเจอเจ้าข้าวโพดนะ ดูสิ ใช้อะไรเนี่ย ผมแห้งเชียว สงสัยไม่ดูแลผมแน่ๆเลย แห้งหมดแล้วเนี่ยผม มาถึงไร่ยังไม่ทันทำอะไรเลย กินข้าวก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะทุกคน แฟนบอกกินข้าวที่ไร่อร่อยที่สุด กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปปลูกแล้ว นี่เราเตรียมกระเป๋าใส่ข้าวโพดนะคะ เป็นย่ามถุงแม่เย็บไว้นะทุกคน ไม่มีย่ามอันนี้แล้วลำบากแน่ๆ อ้าว ขุดเลย คนขุดก็ขุดไป คนหยอดก็หยอดไปนะคะ ขุดแบบโบราณนะคะทุกคน อันนี้ที่บ้านสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องทุ่นแรงเราก็ปลูกแบบนี้นะคะ มันลำบากค่ะทุกคน กว่าจะเอาเครื่องทุ่นแรงมาได้มันไกลนะคะ เราก็เลยเอาจอบมาดีกว่า ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกประมาณแค่ไร่เดียว จอบก็พังแล้วพังอีก กว่าจะเสร็จ เสร็จแล้ว จอบก็พังแล้วน่ะ ดูสิ ด้ามเดิมไปไหนหมด รูดหมด ขุดเสร็จก็ไม่ไหวละ นั่งละ บอกว่าเหนื่อยมาก อยากกลับบ้านแล้วไม่ไหวละ <laughs> วันนี้ก็พาทุกคนมาจบคลิปแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ